สวัสดีค่ะ อยู่กับ mameaw นะคะ ที่นี่ค่ะ ราชพฤกษ์พีคานะคะ ถ้าอยากได้รถมือสองสภาพดีต้องนึกถึงที่นี่เลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ mameaw มีรถเก๋งซีดานนะคะ มาแนะนำเป็นรถขนาดเล็กประหยัดน้ำมันนะคะ ขับขี่คล่องตัวค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือว่าจะออกนอกเมืองนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเล็กนะคะ ประหยัดน้ำมันราคาไม่แพงนะคะ แนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Honda City หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ซึ่งคันนี้ต้องบอกเลยว่ามาพร้อมกับสีขาวมุก ซึ่งถ้าลูกค้าออกห้างนะคะ ต้องเพิ่มเงินแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราไปดูกันค่ะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ มาพร้อมอะไรที่พิเศษบ้างไปดูกันเลย เห็นสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นเจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มาพร้อมกับสีขาวออคิดมุกนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าออกป้ายแดงนี่คือต้องเพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่น บาทด้วย แต่ว่าวันนี้เรามาในราคามือสองแต่สภาพนี่ใหม่กริบเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคันนี้นะคะเขามีลูกเล่นอะไรมาบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า Multi Reflector นะคะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี อยู่ในกรอบที่เป็นโครเมียมนะคะ ซึ่งก็ตัดรับกันกับกระจังหน้าซึ่งเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีแผงระบายความร้อนเป็นรังผึ้งแบบนี้นะคะ ดูสวยมากๆเลยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Minor Change แล้วนะคะ ก่อนเปลี่ยนโฉมนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ อีกนิดนึงก็จะหายากแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็หายากแล้วแหละ เพราะว่าสีขาวเป็นสีพิเศษอะค่ะ เป็นสีที่ใครๆก็ชอบเนาะ รถสีขาวสวย ด้านข้างนะคะ ล้อจะมาในขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว S เนาะ ไฟเลี้ยวกระจก ไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ที่ข้างแก้มนะคะ แล้วก็ส่วนกระจกนะคะ ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ อ่า ไปแบบรวดเร็วนะคะ ดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลัง อ่า คันนี้นะคะ คิ้วฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ มีกล้องถอยนะคะ ติดตั้งให้แถมให้ค่ะ ส่วนกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้ minor change แล้วนะคะ เขาก็จะมีตกแต่งเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ซึ่งในรุ่นเดิมมันก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ชมรอบคันกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมจากโรงงานมาบ้างนะคะ ว่าเราแถมอะไรให้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ก็ตกแต่งด้วยสีดำนะคะ เป็นหลักค่ะ แล้วก็มีแต่งแบบสีเงินเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มความหรูหรานะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มด้วยหนังสีดำเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ เราติดตั้งเพิ่มให้นะคะ เป็นหน้าจอ Android ขนาด สิบ นิ้วเลยทีเดียว แล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองขนาดถอยนะคะ พร้อมกับกล้องหน้ารถให้ด้วยแถมไปเลยฟรีๆจุกๆนะคะ ก็คือคันนี้ออกไปก็คือครบแล้วไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะก็หุ้มใหม่นะคะ เป็นสีดำแล้วก็เดินด้ายสีแดงนะคะ ดูสปอร์ตดูหรูหรานะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าออกป้ายแดงนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นเบาะผ้าสีครีมค่ะ อ่า เดี๋ยวเราดูห้องโดยสารด้านหน้ากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างค่ะ ข้างหลังต้องบอกเลยนะคะว่ามันสะอาดมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะนะคะ หรือว่าแผงประตู รวมไปจนถึงพรมผ้ายางที่พื้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าสะอาดจริง ๆ ค่ะคันนี้ใช้งานเหมือนใช้งานแค่ข้างหน้าข้างหลังเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเลย สะอาดจริง ๆ ค่ะคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ได้ไปนี่คุ้มแน่นอนค่ะ อ่า อันนี้เห็นแวบๆนะคะ ให้ดูนะคะน็อตประตูนะคะ มาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบเลย อ่า เดี๋ยวเราแกะให้ดูสักนิดนึงนะคะว่าคันนี้นะคะเดิมจริงค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนค่ะ เม็ดอาร์ทุกเม็ดนะคะอยู่ครบจากโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยห้องเครื่องกันค่ะ ท้ายบรรจุสัมภาระนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ไม่ใช่รถเล็กอย่างที่คิดนะคะนี่คือใส่ของได้เยอะมากเลยนะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์นะคะ เปลี่ยนล้อแล้วก็ยางฉุกเฉินให้นะคะ ให้ดูสีซิลิโคนนะคะ ทั้งสองข้างอันฝั่งนี้ก่อน แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะคะ รถเดิมๆค่ะ ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยน้ำท่วมนะคะคันนี้เดิมๆเลยนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะ ก็คือไม่เคยแกะไม่เคยไขแน่นอนค่ะคันนี้รับประกันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยจ้า เจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า คันนี้นะคะ มาในเครื่องยนต์ iVTEC ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะคะ แล้วก็มี เอ บี เอส มาให้นะคะ ส่งต่อระบบผ่านเกียร์อัตโนมัตินะคะ คันนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ อยากเป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ นะคะ ทักมาได้เลยค่ะ มีมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ส่วนลดพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ให้ดูอันนี้ที่สองนี้ให้ดูนะคะว่าน็อตของเราไม่เคยไขไม่เคยแกะ อ่า สำหรับลูกค้านะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ มีโปรโมชั่นส่วนลดให้เลยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับค่าจัดโอนนะ ลูกค้าไม่ต้องเสียเองเลย แล้วก็พิเศษเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ ให้ประกันเครื่องเกียร์ฟรีอีก สอง ปีค่ะ ซ่อมศูนย์ด้วยนะคะ หากใครสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ รถที่นี่นะคะมาเร็วไปเร็วมากๆ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า รถคันนี้นะคะ คือสวยมากๆเลย แล้วเดี๋ยวคันหน้านะคะ จะเป็นรถรุ่นอะไรเดี๋ยวเราติดตามรอติดตามชมนะคะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ไปพร้อมกับเจ้าซิตี้คันนี้แล้วนะคะ